สวัสดีค่ะ พามาดูประติมากรรมอีกอย่างหนึ่งในห้องแลบวิทยาศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับจุลชีววิทยา อันนี้มันเป็นวิธีการดรายเพลทค่ะ ธรรมดาเราจะใช้ไดกับเครื่องไมโครโฟว์นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเรา เราจะใช้ไฟจากตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ ก่อนก่อนจะไดก็คือเราเอาแอลกอฮอล์เช็ดโต๊ะแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมด ซึ่งทำไมเราต้องดรายเพลท เพลทพวกนี้ค่ะ ธรรมดาเราเตรียมครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็จะอยู่ได้หลายวัน แต่เราเลยต้องเก็บเขาอ่ะไว้ในตู้เย็น แต่ก่อนที่จะเอาออกมาใช้อ่ะ พอมันอยู่ในตู้เย็นแล้วมันจะมีไอน้ำค่ะ มันจะมีหยดน้ำเล็กๆอยู่ เราต้องมาดรายให้หน้าของอาหารนะคะ แห้ง หน้าของอาหารแบบนี้นะคะ แห้งข้างหลังเนี่ยจะเป็น จะเป็นหยดน้ำเดี๋ยว พอหน้าอาหารแห้งแล้ว พอตอนเราเก็บเพจเราก็เช็ดพวกหยดน้ำข้างนอกเพจเนี่ยออกได้ค่ะ อันนี้เราดรายด้วยไฟจากตะเกียงแอลกอฮอล์ มัน มันก็จะเร็วนะคะ เพราะว่ามันดรายด้วยความร้อน แต่ว่าถ้าอยู่ในไมโครโฟนเราจะดรายด้วยลม อันนั้นก็คือเราจะดรายในวันที่แบบเราไม่ได้รีบ ไม่ได้รีบที่จะใช้เพจ แล้วก็ตรงนู้นมันก็จะได้จากตู้ใหญ่ๆอะค่ะ มันก็จะได้ได้ในปริมาณที่เยอะ แต่วันนี้เรามีเวลาน้อย แล้วก็เพจที่ได้เราก็ไม่ได้ใช้เยอะ ใช้แค่เก้าเพจอะค่ะ พอได้เสร็จแล้วเราก็จะจับคู่เพจ อันนี้เราก็จะดูว่าหน้าเขาแห้งหรือยัง อันนี้เพิ่งได้ไปได้ครึ่งชั่วโมง ถ้าได้ไฟแบบนี้ก็คือไม่เกินชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราจะได้ในไมโครโฟนก็ประมาณสักสองชั่วโมงได้ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาไป พอหน้าเพจแห้งแล้วก็เราก็จะเอาไปลงเชื้อ อาจจะเป็นการสติ๊กหรือว่าการสเปซเพจก็ได้ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้ค่ะ เผื่อวันไหนเราไปในที่ไหนแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ มีแต่พวกตะเกียงแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีได้ค่ะ ทดแทน